จากที่เคยได้ทำคนไข้ลักษณะนี้มานะครับ คนไข้มาปรึกษาด้วยการที่ฟันในช่องปากเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 20 ซี่ แต่เป็นฟันที่ไม่สามารถเก็บได้เลย เนื่องจากโยกเกือบทั้งปากจากโรคปริทัน เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำการตรวจและวางแผนการรักษาให้กับคนไข้นะครับ แผนการรักษาที่เราอธิบายคนไข้วันนั้นก็คือ เราไม่สามารถเก็บฟันไว้ได้เลย เนื่องด้วยมันโยกและไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเรา plan กับคนไข้ว่าเราจะถอนฟันหมดทั้งปาก แล้วก็ใส่รากเทียมไปให้คนไข้เลยในวันเดียวกันนะครับ เคสนั้นทำไปที่ข้างบน 8 ข้างล่าง 6 และในคนไข้กลับบ้านไปด้วยการมีฟันปลอมทั้งปากชั่วคราวที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยใส่ไปให้ด้วยนะครับ ฟันบน 1 ชิ้น ฟันล่าง 1 ชิ้นนะครับ คนไข้กลับไปมีฟันเคี้ยวแน่นอน เพราะเราเตรียมฟันปลอมไว้ให้แล้วนะครับ หลังจากเราใส่รากเทียมเคสนี้ไปแล้ว เรารอประมาณ 3-4 เดือน คนไข้กลับมาอีกทีนึง เพื่อทำการใส่ครอบฟันนะครับ ขั้นตอนในเคสนั้นที่เราทำไปเนี่ยตั้งแต่เริ่มถอนฟันและใส่รากเทียม จนเปลี่ยนเป็นครอบฟันจนเสร็จทั้งหมดเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือน นะครับ คนไข้ก็ได้ฟันเคี้ยวสมใจ เคี้ยวได้อย่างดีเลย แล้วก็มีความสวยงามเพราะเป็นครอบฟันทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีส่วนของฟันปลอมใดๆอยู่ในปากนะครับ